สวัสดีครับ PP Auto นะครับผม เรามีนะครับ The Lexus นะครับ ตัวนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Auto นะครับ รถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ สวยมากๆนะครับ ซื้อไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับขับรออย่างเดียวรถผู้บริหารโดยแท้เลยนี่นิว ดูซะก่อนมาพร้อมกับล้อ สิบแปด นิ้ว VIP สวยอย่างมากๆนะครับ คันนี้นี่คือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ บอกเลยว่าแสนกว่าบาทนะครับ ดูด้านข้างซะก่อน นี่ครับ โอ้โห สวยจริง ๆ นะครับ อี เอส สามร้อย นะครับ ออโต้นะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวทะเบียนก็สวยนะ หนึ่งกจหนึ่งสองสองหก นะครับผม นี่ฮะ รถสวยๆกันเลยทีเดียวแหมมาดูภายในหน่อยครับผมลองรังขอเสียงหน่อย คันนี้เห็นบอกเมื่อกี้ขับมาเป็นไงบ้างสภาพ
โอ้โห นิ่มมาก
นิ่มไหม
นิ่มครับพี่
อ่ะสตาร์ทนิดนึงเดี๋ยวพี่ขอเสียงหน่อย โอ้โห รถติดชึ่งเลยนะครับผม คันนี้เห็นบอกว่าขับมาด้วย นุ่มไหมน้องหลัง
โอ้นุ่มมากพี่ แอร์เย็นเพลงเพราะ
The Lexus เรากระจกไร้ขอบด้วยนะครับ สวยๆนะครับ แผงประตูนะครับ เป็นลายไม้สีครีม สวยอย่างมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้าด้วยนะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวเนี่ยฮะเบาะไฟฟ้านะครับ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม นี่เห็นไหมนี่ครับเอียงไปเอียงมานี่ก็ยังได้อยู่นะครับผม คอนโซล สวยครับ กระจกปรับข้างนะครับ ไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็เป็น เอ บี เอส นะครับ แล้วก็เป็น Airbag ด้วยนะครับ มาอยู่ประมาณแสนหกนะครับ เศษๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็แอร์เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ แล้วก็หน้าจอก็ยังสวยอยู่เลยนะครับ ไฟส่องแผนที่ นี่ฮะ ยังใช้งานได้นะครับ แล้วก็ที่เก็บแว่นตา ยังใช้งานได้อยู่เลยนะครับ บังลงบังแดดนี่ยังสะอาดอยู่เลยนะ โอ้โห สวยอะจริง ๆ แผงประตูข้างก็ยังสวยสะอาดอยู่เลยนะครับผมเนี่ยฮะ กระจกไร้ขอบอะดูซะก่อนกระจกไร้ขอบแล้วแน่นตึ๊บนะ เห็นไหมไม่มีแบบขยกขยักขยกขยักนะครับ บูทเบิร์ดยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับ เบาะปรับข้างไฟฟ้าเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ฮะยังใช้งานได้อยู่เลยนะครับเบาะผู้นั่งไฟฟ้านะครับ แล้วก็คอนโซลสวยนะครับ แล้วก็เป็น เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยอะดู front อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น แอร์ดิจิตอลด้วยนะครับหัวเกียร์ก็ยังสวยอยู่เป็นลายไม้นะครับ สวยอ่ะ เดี๋ยวขอดูแถวสองหน่อย นี่ฮะ โอ้โห ทุกบานนี่นึบหมดเลยนะกระจกกระจกใช้ได้นะครับ แผงประตูก็ยังสวย เบาะเดิมๆกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็พนักแขนนี่ครับยังสวยงามอยู่เลยนะครับ เบาะหนังเดิมๆสวยๆสะอาดๆนะครับ แล้วก็มีลายฝ้าหลังด้วยนะครับ ขอห้องเครื่องหน่อยจ้า เรามีไฮไลท์อย่างหนึ่งนะครับผมนี่ฮะ อย่างเจ๋งก็เลยทีเดียว เปิดวิทยุ ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยนี่ครับผม ยังขึ้นยังใช้ได้อยู่เลยนะ แม่จะโวยโหยโอเค ไปดูห้องเครื่องกัน คาหน้าเนี่ยก็ถือว่าเดิมนะครับ หม้อน้ำก็ยังเดิมอยู่นะครับ เนี่ยครับ สวยๆกันเลยทีเดียว สีเดิมด้วยนะ เครื่องเดิมเล่มเดิมนะครับ อย่างสวยเลยนะครับผมนี่ วี หก สามพัน นะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวลืมบอกไปคันนี้มี แอล พี จี หัวฉีดด้วยนะครับ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ เอฟ ซี จ้ะ ดูซะก่อน โอ้โห The Lexus ของเรานะครับผม ES สามร้อย ปีเก้าเจ็ด Auto